สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องธุรกิจเครือข่ายบายกันตนานะคะ วันนี้นะคะน้องกันจะมาสอนเทคนิคในเรื่องของการชวนคนเข้าสู่ธุรกิจ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะของการทำธุรกิจเครือข่าย วันนี้นอกจากเราจะขายสินค้าแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องชวนคนนะคะ เพื่อเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย หลักการต่อไปก็คือสร้างคนและรักษาคนนะคะ ในส่วนของการชวนคนนะคะ ถ้าร้อยคะแนนในเรื่องของความสำเร็จ น้องกันให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการชวนคนเข้าสู่ธุรกิจ เพราะวันนี้นะคะ เราจะขายอยู่คนเดียว ไม่สามารถชวนคนมาขยายสาขาหรืออ่ามีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเราขายได้นะคะ เราจะไม่สามารถเติบโตแบบทวีคูณได้เลยนะคะ ตามแผนรายได้ของแต่ละบริษัทเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะจะต้องโฟกัสไปในเรื่องของคนเพิ่ม คนเพิ่มยอดธุรกิจเพิ่ม เพราะฉะนั้นนะคะ หัวใจสำคัญ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการชวนคนนะ วันนี้น้องกันให้สาม สามข้อนะคะ ที่เราจะต้องทำ เมื่อเราเช็คเราแล้วว่าธุรกิจเนี้ยสามารถจะสร้างความสำเร็จให้กับเราได้ เมื่อเราดูองค์ประกอบรวมแล้ว ว่าธุรกิจเนี้ยสร้างอนาคตให้กับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริษัทที่มั่นคงก็ดี และสำคัญนะคะ แผนรายได้ตอบโจทย์ชีวิตเราแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือคัดรายชื่อค่ะนะเรามีความฝันแล้วนะคะ ฝันเราใหญ่มากเลยนะคะ เราอยากที่จะได้รถได้บ้านนะคะ เราอยากที่จะมีประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะคะ เราอยากจะเที่ยวทั่วโลกนะคะ ตามแผนการตลาดนะ วันนี้หัวใจสำคัญคือการชวนคน และสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จก็คือรายชื่อค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเอารายชื่อ เขียนรายชื่อลงไปนะคะ ในสมุดนะคะ จะต้องมีเขาเรียกว่ามีระบบระเบียบด้วยนะคะ หนึ่งก็คือชื่อ สองเบอร์โทรศัพท์ สามก็คือ สามก็คือที่อยู่นะคะของผู้มุ่งหวังหรือ prospect ของเรานะคะ รายชื่อนะคะแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มคนเกรงใจนะคะ กลุ่มนี้ควรที่จะเอามาเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ ใครที่เกรงใจเราหรือเราเกรงใจใครนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคนที่เกรงใจเป็นแบบไหนก็คือคนที่เราเนี่ยเคยไปขอความช่วยเหลือจากเขา แล้วก็คนที่เขาเคยมาขอความช่วยเหลือจากเรา ไว้ใจเรารักเรานะคะ อันนี้คือคนที่เกรงใจนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะนั่นก็คือกลุ่มญาติหรือเพื่อนสนิทนะคะ ญาติหรือเพื่อนสนิทนะคะ ที่เราเคยติดต่อสื่อสารกันเป็นประจำ เคยเจอกันนะคะ ได้รู้จักนิสัยใจคอกันนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่สองนะคะ คุณสามารถคัดออกมาได้เลยนะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่าสิบคน สามนะคะ กลุ่มคนรู้จักค่ะ กลุ่มคนรู้จักอาจจะไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนสนิทหรือคนที่เกรงใจนะคะ แต่เป็นกลุ่มคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะไปทานข้าวไปตัดผมที่ไหนหรือเราไปซื้อเสื้อผ้าร้านไหน หรือวันนี้เราอาจจะเจอเพื่อนในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน YouTube ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ อันนี้คือคนที่เราเคยรู้จักกัน เคยมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะและกลุ่มสุดท้ายคุณจะต้องหารายชื่อเพิ่มใหม่ทุกๆวันตลอดเวลาถ้ามีโอกาสนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะคะหรือไปเจอกันที่ป้ายรถเมล์หรือได้มีโอกาสแนะนำสินค้าเขานะคะไม่ว่าจะเป็นของทีมงานหรือของเราเราจะต้องเก็บรายชื่อทั้งหมดนะคะเอามาไว้ในสมุด planner ที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อที่จะเก็บรายชื่อของลูกค้าหรือ prospect ให้มากที่สุดกลุ่มคนเหล่านี้นะคะจะเป็นกลุ่มคนที่จะเป็นทั้งผู้บริโภคเป็นทั้งผู้ขายและเป็นทั้งนักธุรกิจให้กับเรานะวันนี้อย่าลืมนะคะสี่ช่องทางนะคะที่เราจะคัดคนออกมากลุ่มสี่กลุ่มนี้นะคะกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องคัดออกมาให้เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะส่วนขั้นตอนที่สองนะคะเมื่อเราเนี่ยได้รายชื่อมาแล้ว เราจำเป็นที่ต้องทำการเชิญคนนะคะเพราะฉะนั้นการเชิญคนนี่แหละนะคะเราจะเชิญยังไงล่ะนะคะเราจะเชิญยังไงไม่กล้าเชิญเคยเชิญแล้วก็โดนปฏิเสธนะคะวันนี้การเชิญของเรานะคะของน้องกันเนี่ยที่จะให้ก็คือมีสามหัวข้อด้วยกันนะคะการเชิญคนแบบตรงๆอ่านะคะการเชิญคนแบบตรงๆก็คือ อาจจะเชิญเลยก็ได้นะคะในส่วนของการใช้สินค้าคุณสามารถเอาสินค้าไปสาธิตหรือแนะนำเขาได้เลยนะคะยิ่งคนที่มีความเกรงใจเราด้วยแล้วนะคะก็จะสามารถขายง่ายมากๆเลยนะคะสามารถที่จะให้เขาช่วยสนับสนุนเราได้ง่ายมากๆนะคะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะบอกคุณประโยชน์ของสินค้าบอกห้าปอของสินค้าถ้าใครที่สามารถเปรียบเทียบสินค้าของเรากับท้องตลาดได้คุณก็ทำได้เลยนะคะและสามารถที่จะแนะนำเข้าสู่ธุรกิจโดยการทำบัตรส่วนลดและเชิญทำธุรกิจโดยการใช้ดีบอกต่อพร้อมกับเขียนแผนการตลาดให้นี่คือการชวนตรงๆนะคะและวันหนึ่งที่เขาปฏิเสธหรือเขาไม่สะดวกที่จะมาร่วมธุรกิจกับเราก็อย่าทิ้งคนกลุ่มเหล่านี้นะคะเพราะคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราสามารถที่จะ เขาอาจจะเปลี่ยนใจนะคะเมื่อเราประสบความสำเร็จได้ นะส่วนขั้นการเชิญแบบที่สองก็คือการเชิญแบบเทาๆนะคะการเชิญแบบเทาๆก็คือการที่เราน่ะเชิญผู้มุ่งหวังของเรานะคะที่เขาอาจจะมียศมีตำแหน่งหรือมีคุณวุฒิมีวุฒิมีวุฒิหรือว่ามีความรู้มากกว่าเรานะคะคนกลุ่มเหล่านี้ถือว่าเป็นคนกลุ่มที่พิเศษมากๆเลยนะคะเป็นกลุ่มผู้มุ่งหวังที่มีศักยภาพนะคะเมื่อเรามองแล้วนะคะคนกลุ่มที่มีความรู้ความสามารถนะคะอาจจะเป็นคนรู้จักคนไม่รู้จักหรือคนที่อาจจะเป็น prospect ที่เป็นญาติพี่น้องของเราหรือคนที่เกรงใจเราก็ช่างแต่คนกลุ่มที่เราจะเชิญแบบเทาๆก็คืออาจจะเชิญมาแบบโทรหานะเพื่อให้เขาเนี่ยมาช่วยวิเคราะห์งานมาช่วยดูงานนะคะก่อนที่เราจะเชิญเขามาก็ชมเขาก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับเขานะคะให้มาดูงานในห้องประชุม เพราะนั้นวิธีการเชิญก็คือโทรเชิญแบบใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะชมเขาและ เชิญเขานะคะเพื่อที่จะมาดูงานมาวิเคราะห์งานให้กับเรานะคะอันนี้คือการเชิญคนนะคะในแบบเทาๆสุดท้ายก็คือการเชิญคนนะคะในแบบดำๆมืดๆนะคะการหลอกคนเลยกลุ่มนี้ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะหรือกลุ่มคนที่อาจจะเป็นลูกน้องของเรานะคะหรือเพื่อนที่เราสนิทมากๆนะคะหรือคน ระดับเดียวกับเรา ที่สามารถที่จะอารุ่มอร่วยกันได้นะคะ เพราะวันนี้นะคะเราสามารถที่จะเรียนเชิญเขานะคะมาดูมากินกาแฟมาทานข้าวนะคะ แล้วก็เชิญเข้าไปในห้องประชุมเพื่อให้เขาเนี่ยได้เห็นโอกาสทางธุรกิจนะคะ
บริเวณเอยี่สิบสอง
คุณลองใช้วิธีนี้เชิญดูนะคะ เพราะว่าเป็นเทคนิคในการทำงานสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวของการเชิญ หรือยังไม่ได้ประสบความสำเร็จบางความบางครั้งเนี่ยการที่เรามีความเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นเนี่ยเรายังไม่มากพอนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ ประสบการณ์ของผู้นำนะคะ ที่ประสบความสำเร็จช่วยเรานะคะ ช่วยเรานะ วันนี้ถ้าเราไปหาลูกค้าเลยนะคะ เราอาจจะโดนปฏิเสธ แต่อย่าลืมนะคะ การที่เราโดนปฏิเสธซ้ำๆซ้ำๆจะทำให้เราเก่งขึ้น อย่าท้ออย่าถอยนะคะ ในการทำธุรกิจ น้องกันเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนกับธุรกิจเครือข่ายค่ะ สวัสดีค่ะ